มาดูความยอดเยี่ยมของนักกีฬาเยาวชนของไทยนะครับไปแข่งขันยูธโอลิมปิก
ค่ะ
2014 ก็คือกีฬาเยาวชนโอลิมปิกนะฮะอายุ
อืม
14 ถึง 18 ปีนะครับ 2014 นี่จีนเป็นเจ้าภาพนะครับแข่งขันกันที่เมืองนานจิงนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่2นะครับแข่งตั้งแต่ 16 สิงหาคมจะแข่งถึงวันที่ 28 สิงหาคมนะครับแล้ววันนี้เราได้ 2 เหรียญทองครับจากนี่ฮะยกน้ำหนักหญิงนะครับรุ่น 53 กิโลกรัมน้องแคทรัตนาพรปักการถานะครับจอมพลังสาววัย 17 ปีจากโคราชยกท่า snatch ได้ 81 กิโลกรัม นี่ครับแล้วก็ clean and jerk นะฮะได้อีก 100 กิโลกรัม รวม 190 กิโลกรัมคว้าเหรียญทองไปครองนะครับทิ้งห่างคู่แข่งที่ได้เหรียญเงินเป็นชาวเกาหลีเหนือถึง 9 กิโลกรัมนะฮะเหรียญทองแดงนี่ จากตูนิเซียนะครับปีก่อนเนี่ยไทยเราเมื่อ 4 ปีก่อนนะครับที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพยูธโอลิมปิกไทยเรายกน้ำหนักได้แค่ 3 เหรียญเงินนะครับครั้งนี้มาได้แล้วนะครับ 1 เหรียญทองนะครับส่วนอีก 1 เหรียญทองวันนี้นักกีฬาไทยได้จากเทควันโดนะครับรุ่น 44 กิโลกรัมหญิงเป็นรอบชิงชนะเลิศนะฮะน้องเทนนิสพานิพักษ์วงพัฒนกิจ เป็นนักเทควันโดสาวอายุ 17 ปีจากสุราษฎร์ธานีฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ นี่นะฮะเจอกับอาเซอร์ไบจานนะครับยกแรกเรานำก่อน 6-1 ยก 2 น้องเทนนิสนี่โดนเตะเข้าไปที่ศีรษะถึง 3 ครั้งนะครับแต่ว่าก็เอาชนะไปได้นะฮะที่สุดแล้ว 21-1 คะแนนคว้าเหรียญทองแรกให้กับเทควันโดไทย ในยูธโอลิมปิก 2014 ที่จีน ยังเหลืออีกหลายวันครับแข่งถึง 28 สิงหาคม ก็เอาใจช่วยกันนะฮะ
ค่ะ
นี่เยาวชนก็ต้องเก่งกันตั้งแต่โอลิมปิกเลย
อืม ค่ะก็เยี่ยมยอดไม่แพ้รุ่นพี่ๆเลยนะคะก็ขอให้ที่เหลือนะคะคว้าเหรียญกลับมาฝากคนไทยนะคะแล้วคนไทยก็ส่งกำลังใจไปให้กำลังใจนักกีฬาของเราด้วย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ต่อกันที่เหตุการณ์ที่สหรัฐนะครับนี่ก็เป็นสัปดาห์กว่าๆแล้วนะฮะเหตุจลาจลที่มิสซูรี
ค่ะก็เป็นเหตุนะคะจากเหตุการณ์ที่ตำรวจเมืองเฟอร์กูสันนะคะที่รัฐมิสซูรีเนี่ยได้ไปยิงวัยรุ่นผิวสีเสียชีวิตนะคะโดยที่ผู้ตายนั้นไม่ได้มีอาวุธใดๆเลยก็เลยสร้างความโกรธแค้นขึ้นมานะคะสถานการณ์ณตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะคลี่คลายนะคะผู้คนก็ยังรวมตัวกันนะคะ
ครับ คือเหตุการณ์นี้เริ่มจากวัยรุ่นหนุ่มผิวสีคนหนึ่งไปขโมยของในร้านค้า
ค่ะ
แล้วตำรวจไปยิงเสียชีวิตแม้ว่าเขาจะไปขโมยของแต่เขาไม่มีอาวุธอะไรเลย
อืม
แล้วตำรวจที่ยิงเป็นคนผิวขาว
ค่ะ
ก็เลยถูกชาวผิวสีออกมาประท้วงต่อต้านกัน
ค่ะก็ผู้คนก็รวมตัวประท้วงเพราะว่าอาจจะมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุของตำรวจนะคะ
ครับ
แม้ว่าจะมีการประกาศเคอร์ฟิวหรือว่าการออกห้ามนะคะ
Timely fashion, that it's done thoroughly,
ออกนอกเคหสถานนะคะก็ยังคงมี
and that it gets justice.
การรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดค่ะทางรัฐมิสซูรีนะคะก็ต้องส่งกองกำลังป้องกันชาติไปยังเมืองเฟอร์กูสันนะคะเนื่องจากว่า
Yeah, we in our security team.
การชุมนุมประท้วงเริ่มขยายวงกว้าง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความโกรธแค้นมากขึ้นด้วยนะคะ หลังเกิดเหตุปะทะกับตำรวจในช่วง
ครับ
2 วันที่ผ่านมานะคะ ในฝั่งของแม่ของวัยรุ่นผิวสีที่ถูกยิงเสียชีวิต ก็เรียกร้องนะคะให้มีการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นมือสังหารลูกของเธอ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็บอกว่าจะเป็นวิธีเดียวละค่ะที่จะทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยในเมืองกลับคืนมาได้ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ลุกลามไปหลายเมืองด้วยนะครับสำหรับการออกมาเรียกร้องในครั้งนี้นะครับเราต่อกันที่อีกหลายเหตุการณ์น่าสนใจในคลุกข่าวรอบวันครับ